สวัสดีครับ พวกเราเกมวิทยาวิชามหาสนุกในวัยเด็กเนี่ย พวกเราก็คงมีเกมที่เล่นกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเกมต่อสู้ เกมกีฬา และที่พลาดไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นเกมแนวรถแข่งนั่นเอง ซึ่งสำหรับวัยรุ่นยุค 2000 อย่างผมแล้ว ก็คงหนีไม่พ้นจากเจ้าเครื่องเกม PlayStation 2 ไม่ได้อย่างแน่นอนงั้นวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าเกมแนว Racing ที่มันอยู่ในความทรงจำของพวกเราเนี่ยมันจะมีเกมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย Burnout 3 Takedown เป็นวิดีโอเกมที่พัฒนาโดย Criterion Games และจัดจำหน่ายโดย EA ในปี 2004 เป็นเกมภาคที่ 3 ของซีรีส์ Burnout ซึ่งโดดเด่นด้วยการแข่งรถอาร์เคดที่เน้นการขับขี่อันตรายและรวดเร็ว ที่เกิดขึ้นบนถนนในเมืองที่มีการจราจรที่แน่นหนา แก่นของซีรีส์นี้ก็คือการใช้ boost เพื่อเพิ่มความเร็วของรถ ซึ่งช่วยให้ผู้เล่นสามารถโจมตีต่อสู้ได้จนกว่ารถของพวกเขาจะพังกันเอง และยิ่งผู้เล่นชนมากเท่าไหร่ ระบบ boost จะมีการเติมและขยาย boost เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะ และโหมดที่เราจะพบเห็นกันบ่อยมากที่สุดเลยก็คือโหมด Road Rage ที่เป็นโหมดเกมใหม่ที่ผู้เล่นจะต้องทำลายล้างรถของอีกฝ่ายตรงข้าม และยิ่งทำลายได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ boost เพิ่มขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญเรายังนำไปขิงที่ตู้ข้างๆที่เราเล่นด้วยกันได้อีกด้วยนะครับ Need for Speed Underground 2 พัฒนาโดย EA Black Box และจัดจำหน่ายโดย EA เป็นภาคที่ 8 ของซีรีส์ Need for Speed เป็นเกมแรกในซีรีส์ที่โลกเปิดแบบ Open World ซึ่งผู้เล่นสามารถขับรถไปรอบๆและสำรวจเมืองได้อย่างอิสระปลดล็อกพื้นที่ต่างๆด้วยการเอาชนะการแข่งขันจากรอบๆเมือง โดยในเกมภาคนี้มีจุดเด่นนั่นก็คือการนำเสนอรถจากโลกของความเป็นจริง เช่น Nissan 350Z ตรงภาพปกเกมเลย Mitsubishi Eclipse และยังจะมีรถยนต์จากแดนสูงอีกด้วยนะ นั่นก็คือ Hyundai Tiburon ซึ่งที่เกมนั้นได้รับความนิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมากนั้น เนื่องมาจากผู้เล่นสามารถแต่งรถได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแม็กกันชนหน้า กันชนหลัง ฝากระโปรง สปอยเลอร์ ปลายท่อไอเสีย และยังมีอีกหลาย ๆ อย่างอีกด้วย และสำหรับการแข่งรถในเกมนี้ก็ไม่เหมือนเกมอื่นเช่นกัน เพราะในเกมนี้นำเสนอการแข่งแบบใต้ดิน ซึ่งถือว่าแปลกใหม่สำหรับในยุคนั้น Bomberman Kart เป็นวิดีโอเกมแข่งรถโกคาร์ทสำหรับ PlayStation 2 ที่พัฒนาโดย Lagin และจัดจำหน่ายโดย Hudson Soft ที่มีตัวละครดำเนินเกมเป็นอย่าง Bomberman ซึ่งตัวเกมจะคล้ายกับซีรีส์ของ Mario Kart จาก Nintendo เกมเปิดตัวครั้งแรกในปี 2001 ในญี่ปุ่น และต่อมาในปี 2003 ก็เปิดตัวที่ยุโรป ซึ่งในตอนเด็กๆนั้นร้านเกมแถวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นพวก PlayStation 2 กันทั่วบ้านทั่วเมือง และเราก็อยากจะหาอะไรมาทดแทนกับ Mario Kart ได้ ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าเกม Bomberman Kart อย่างแน่นอน Cars เป็นเกมแข่งรถผจญภัยเผยแพร่โดย THQ เกมดังกล่าวมีพื้นฐานจากแอนิเมชันในชื่อเดียวกันที่ฉายในปี 2006 โดยเกมเปิดสำหรับ PlayStation 2 ในเดือนมิถุนายนปี 2006 เช่นเดียวกัน โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นหลังจากเหตุการณ์ต่างๆในโลกของภาพยนตร์ เกมดังกล่าวได้ติดตาม Lightning McQueen ในขณะที่เขาเข้าร่วมฤดูการแข่งรถครั้งใหม่ โดยมีเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์ Piston Cup ให้ได้ในที่สุดในระหว่างที่ทำเช่นนั้น เขาได้ลงแข่งและฝึกซ้อมกับชุมชนท้องถิ่นของ Radiator Springs โดยเกมจะเปิดกว้างเช่นเดียวกับ Need for Speed และ GTA โดยผู้เล่นจะควบคุมตัวของ McQueen แต่ในบางครั้งก็จะสามารถเปลี่ยนสับกับตัวละครอื่นได้ ซึ่งผู้เล่นจะต้องแข่งขันในการแข่งขันทั้งหมด 19 ครั้ง มินิเกม 8 ครั้ง และการแข่งขัน Piston Cup 5 รายการ เพื่อที่จะช่วยให้ Lightning McQueen คว้าแชมป์ Piston Cup ให้ได้ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายของเรา Downhill Domination เป็นเกมแข่งจักรยานเสือภูเขาที่พัฒนาโดยทีม Santa Monica Studio ผู้สร้าง God of War โดยร่วมมือกับ Incognito Entertainment ผู้สร้าง Twisted Metal และได้จัดจำหน่ายโดย Sony Computer Entertainment ตัวเกมวางจำหน่ายในอเมริกาเมื่อปี 2003 และตามมาในทวีปยุโรปในปี 2004 ซึ่งตัวเกมนั้นเป็นเกมที่แปลกแหวกแนว เพราะไม่เน้นในความสมจริงอะไรทั้งนั้น สามารถทำร้ายคู่แข่งก็ได้ มีของและบูธให้เก็บตามฉาก และฉากที่ไม่น่าจะปั่นได้ในชีวิตจริงก็สามารถปั่นได้ เช่นภูเขาไฟลาวา ฉากหิมะตกหนัก หรือจะเป็นในเขตก่อสร้างเกมนี้ก็มีมาให้คุณเช่นกัน โดยตัวเกมนี้ได้รับความนิยมจากเด็กๆในประเทศไทยเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็จะพบเจอเจ้าเกมนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะด้วยความที่มันเล่นง่าย การควบคุมไม่มีอะไรซับซ้อน และยังไม่เหมือนใครที่สามารถทำลายคู่ต่อสู้และปั่นแบบทางตรงคือทางที่ดีที่สุดก็ย่อมได้ ถ้าไม่ชนอะไรหรือตกเหวไปซะก่อนนะ จึงทำให้เกมนี้เข้าไปครองใจใครหลายๆคนได้อย่างง่ายดาย หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เกมวิทยาวิชามหาสนุก ถ้าอยากจะเจอคลิปแบบนี้เยอะๆ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย